สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับเอื้อย Tutaphafan สวนหลังเฮือนคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ อากาศดีดีค่ะมื้อนี้หั่น อากาศสดชื่นขนาดเลย Temperatur ก็เห็นกรมอุตุเพิ่นบอกว่า 29 องศาค่ะ เป็นอากาศที่ว่าอบอุ่น แต่ว่ามีลมเบาๆ แล้วมันเลยเป็นอากาศที่ว่าดีค่ะ อากาศลมพัด ตอนนี้ก็ลมพัดโชยไปโชยมานะคะ มีแฮงขนาดเลยจ้ะเด้อ อันเพื่อนๆก็สบายดีกันเมิดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ คือมีแต่ความสดชื่นสดใสค่ะ เข้ามาหามื้อใหม่นำอันชีวิตเนาะค่ะเนาะ โชคดีกันทุกคนเลยนะจ๊ะเด้อ คันผู้ใดมีเวลาก็แวะมานั่งอันแฮงอยู่นำสวนอันกับเอื้อย Tutaphafan ค่ะ สวนหลังเฮือนค่ะ แล้วก็มานี่ค่ะ กาแฟถ้วยเก่า จิบกาแฟไปนำกันเนาะค่ะเนาะ กาแฟหอมๆนะคะเด้อ หาเรื่องมาเม้ามอยก็มื้อนี้นะ มีเรื่องตะเลอแวบเข้ามานำหัวสมองเอื้อยตุ๊กตาเนี่ย จั่งได้โม้เขาฟังเนาะค่ะเนาะ อ้าย เบิ่งดอกไม้อัน ดอกไม้ก็บางต้นก็เริ่มโรยแล้วเด้อค่ะ ดอกฮอร์เทนเซียเอื้อยนี่ก็ต้นทางหลังที่เห็นนี่ก็เอื้อยก็ยังได้ตัดดอกมันออก แต่ว่าเพิ่นยังเฮือสีสันอยู่นำสวนก็เลยปล่อยเพิ่นไว้จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ตัดมันออกแล้วก็เอาไปอันทิ้งขยะสีเขียว จากหั้นมาเพิ่นก็ เอื้อยก็แต่งกิ่งเพิ่นว่าค่ะ แต่งกิ่ง แต่ว่าบ่ได้ตัดสั้นเนาะค่ะ ถ้าไปตัดสั้นนี่มันสิบ่ออกดอกปีต่อมา มันสิมีแต่เบอ เพราะว่าเคยทำแล้วค่ะ ก็เลยเป็นปีที่สองเพิ่นจั่งมาออกดอกเฮอ ก็เลยเป็นบทเรียน เอื้อยก็พยายามถ้าไปอันตัดเพิ่นนี่ก็ตัดแต่ดอกถิ่มแล้วก็แต่งกิ่งนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ เพื่อมันได้เข้าทรงแล้วก็แล้วค่ะ เทื่อก่อนนะเอื้อยไปตัดเหี้ยนนะคะ เหลือลงอันจำมันประมาณศอกครึ่งเนาะค่ะ เหลือไว้ ปีต่อมาเพราะว่ามีแต่เบอค่ะ เบอก็อันงามๆใหญ่ๆนะ แต่บ่มีดอก ก็เลยอีกปีที่สองเพิ่นจั่งมาออกดอกให้เบิ่ง ก็เลยเป็นบทเรียน จากหั้นมาคำว่าดอกฮอร์เทนเซียนี่ถ้าตัดก็บ่ตัดจำค่ะ เพราะว่ามันเพิ่นสิบ่ออกดอก อันนี้ก็ที่เอื้อยเรียนรู้มาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเวลาเพิ่นออกดอกเป็นสีชมพูเข้ม ชมพูอมแดงก็งามตาเด้อค่ะนำสวนนี่ เอื้อยว่าอยากปลูกหลายอยู่ แต่ว่าทั้งทางหน้าทั้งทางหลังว่างั้นเถอะ ถ้าเว้าเรื่องสวนก็มันสบายใจเนาะค่ะเนาะ ทำสวนนี่ ทำสวนพรวนดิน ตัดกิ่งไม้ อันตกแต่งต้นไม้นี่เอยชอบ แต่ว่าถ้าว่ามันก้านใหญ่ก็ต้องเป็นอันแฟนเอยเพิ่นทำเฮอค่ะ เพราะเพิ่นใช้เลื่อย ถ้าว่าเป็นกิ่งอันที่อยู่นำดินนี่เอยก็แต่งของเอยเอง บ่มีเตอเอ็ดเอยก็จับกรรไกรมาตัด ถ้าเพิ่นออกดอกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องเก็บเพิ่นไปแล้ว เพราะว่านำต้นนำเฮือนนี้ ต้นไม้นำเฮือนนี้ส่วนมากมันสิเป็น ถ้าหน้าหนาวเพิ่นสิหายไปเนาะค่ะเนาะ เพราะอุณหภูมิมันติดลบ แต่ว่าถ้าหน้าร้อนขึ้นมาเพิ่นสิขึ้นของเพิ่นเอง ก็เอยก็มีแต่แค่ดูแลอันพรวนดินเพิ่น ลางเทื่อก็เสิร์ฟปุ๋ยอันนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ เสิร์ฟปุ๋ยนี่ก็แฟนเอยทำเนาะค่ะ เพิ่นสิอันนั้นทำเอง แล้วก็สนามหญ้าน้อยๆนี่เพิ่นก็ตัดของเพิ่นเอง แล้วอย่างอื่นเอยก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี่เอา ดอกมงดอกไม้เอยก็แต่งกิ่งเอง ตัดหั้นตัดนี่เนาะค่ะเนาะ แต่ก็ยังเพลินอยู่ค่ะ เพราะว่านำเฮือนนี่มันมีดอกไม้หลายชนิด ดอกหนึ่งหมดไป ดอกหนึ่งมาขึ้นมาซี้ค่ะ ก็นำเฮอได้สดชื่น มันก็เป็นอันการเทอราปีอีกแบบหนึ่งเด้อค่ะ การทำสวนสำหรับเอยนี่ เอ็ดหั้นเอ็ดนี่เนาะค่ะเนาะ กระจุกกระจิก พรวนดินแด่ อันเก็บอันกวาดเบอไม้แห้งแด่เนาะค่ะเนาะ จากนั้นก็ไปย่างค่ะ มื้อละชั่วโมงเอยย่าง เพราะมันเป็นกายบำบัดของเอยค่ะ ต้องทำ เพราะถ้าบ่ทำก็บ่รักตัวเองเนาะค่ะเนาะ ต้องทำ ต้องออกกำลังกาย สมัยก่อนน่ะไปแล่นมาราธอนค่ะ แต่บ่ได้แล่นมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่เป็นโควิดก็บ่ได้แล่นเลยค่ะ เลิกมาเลย แต่ก่อนนะเอยก็ทำมันมาราธอนแบบอันบ่หลายกิโลหรอกค่ะ คือว่าแบบออกกำลังกายก็ มันเป็นมาราธอนที่ทางอันรัฐบาลทางเมืองเอยเพิ่นจัดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าต้องเสียเงินเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นว่าเข้าไปอันแล่นฟรี บ่แม่นค่ะ ต้องเป็นไปเอาบัตร แล้วก็มีบัตรอัน มีตัวอันติดเนาะค่ะ ตัวอันป้ายติดว่างั้นน่ะ มีชื่อติด เพิ่นทำทุกปี เอยก็ทำเด้อค่ะ แต่ว่าหลังมาเป็นโควิด แล้วเอยมาป่วยเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าเอยมาป่วย เอยมาป่วย แล้วก็เอยก็ หลังจากนั้นเอยก็ออกจากงาน ก็คือออกจากงานนี่คิดไว้หลายปีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าแฟนเอยมันก็เลิกทำงานแล้ว ก็เลยพากันมาอยู่เฮือน แต่ว่าเอยตุ๊กตานี่เออร์ลี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ออกก่อนกำหนดที่น่ะได้เงินบำเหน็จว่างั้นเถอะเนาะ แต่ว่าบำนาญนี่ก็พู้นล่ะค่ะ อายุ 67 ปีเพิ่นจั่งเฮอ ก็เหลืออีกหลายปีอยู่ค่ะ เอยก็ได้ ก็ประมาณ 7 ปีค่ะ ประมาณ 7 ปีจั่งน่ะได้ แต่ก็บ่เป็นเตื้อเนาะค่ะเนาะ ก็พากันมาอยู่กับแฟน ก็พากันไปอันล่องเรือเนาะค่ะเนาะ สองคนผัวเมียเด้อค่ะ ไปล่องเรือ เฮ็ดกิจกรรม ไปย่าง ปั่นจักรยานสมัยหั้น บัดนี้จักรยานเลยบ่มีค่ะ มีอันเอาเฮอพันเฮอคนอื่นไปหมดแล้ว เพราะว่าบ่ได้ค่อยได้ใช้ เพราะส่วนมากสิไปล่องเรือก็ 5-6 เดือนเนาะค่ะเนาะ ที่เอื้อยเอ็ดมาก็ มันก็เลยมาอันแอ่งแม้งบ่ได้ใช้ ก็เลยเอาเฮอที่ว่าเพิ่นสนใจนะใช้ก็เอาเฮอเพิ่นไปว่างั้นเถอะปะ แล้วก็มีรถสกูตเตอร์ผู้ละคันค่ะ สีชมพูของเอื้อยตุ๊กตา เอื้อยเอิ้นน้องชมพู่เนาะค่ะเนาะ ของแฟนเอื้อยนี่เป็นสีดำ สีดำอมน้ำตาล ก็ลางเทื่อก็ไปซิ่งอันสกูตเตอร์สองคนผัวเมียค่ะ แต่ว่าขี่นำกันเนาะค่ะ ถ้าว่าขี่คนละคันแล้วมันบ่ได้คุยกัน สกูตเตอร์นี่ขี่คนละคันมันบ่ได้คุยกันเด้ค่ะ เว้นแต่เฮาน่ะเสื้อหูฟังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าเอื้อยสิไปนำกัน แฟนเอื้อยขับ เอื้อยก็นั่งซ้อนท้ายเพิ่นซี้ค่ะ ก็ม่วนอยู่เด้อค่ะ ไปมื้อเรืออากาศดีก็พากันไป ลางเทื่อก็ไป 3-4 ชั่วโมงเพียงนะกลับมาเนาะค่ะ หน้าดำปิ๊กแล้วค่ะ เอื้อยตุ๊กตาก็ได้ แต่ก็บ่เป็นเตอ เพราะว่าเอื้อยชอบแบบนั้น สมัยก่อนเพิ่นยังบ่ได้เฮอเสื้อหมวกกันน็อกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่นต้องเฮอเสื้อหมวกกันน็อก ถ้าบ่เสื้อนี้เพิ่นปรับค่ะ 120 ถ้าบ่เสื้อหมวกกันน็อกนี่ 120 ยูโรนะคะเด้อ เสียเงินฟรีซื่อๆ แฟนเอื้อยหั้นไปว่า เว้าเรื่องหมวกกันน็อกกันนะ ใส่ให้ฟังซะค่ะ แฟนเอื้อยไปท่าเรือเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ บ่ได้ไปนำเพิ่น เพิ่นก็เอาหมวกกันน็อกไปเด้อค่ะ ที่ขี่สกูตเตอร์ บัดนี้เราคุยกับหมู่นำท่าเรือ แล้วเอาหมวกกันเสื้อนำถุงอันหิ้วกลับบ้านเนี่ยค่ะ ถุงกับข้าวเพิ่น ถุงสะพายว่างั้นเถอะปะ บัดนี้ออกมาจากหมู่แล้วมาสตาร์ทอันรถสกูตเตอร์แล้วขี่มา ยังบ่ฮอด 5 นาทีค่ะ ตำรวจขี่รถตาม โชว์เลย ทีแรกเพิ่นก็ว่าบ่แม่นของเพิ่น เพิ่นว่าสงสัยเพิ่นน่ะไปอัน เพราะเพิ่นบ่ได้ขี่ไว เพิ่นบอกหั้น เฮาก็ขี่มาเรื่อยๆ ก็ตำรวจแล้วกดอันนั้นน่ะค่ะ อันแกน่ะค่ะ แล้วก็โชว์ว่าอัน please stop เพิ่นบอก เฮอหยุด แฟนเอื้อยบอก อ้าว คันบ่แม่น เพิ่นก็ยังไล่มานำทางจักรยานนะคะ แฟนเอื้อยก็เลยหยุด เพิ่นว่า โอ้ อันนี้มันเป็นของเฮา เพิ่นว่า เฮาต้องหยุด เพิ่นก็เลยหยุด เพิ่นเลยถามอันตำรวจว่า อันเป็นแต่คือเฮาหยุด เฮาบ่ได้ขี่ไว เพิ่นว่า เฮาขี่อันธรรมดา บ่แม่น เพิ่นว่า แต่ว่าเธอลืมอย่างหนึ่ง ตำรวจมันเป็นตำรวจอันหนุ่ม ลาวบอก ตำรวจเด็กน้อย แล้วว่าเธอลืม เฮาบ่ได้ลืมเธอเด้ ลาวว่าหั่น อันเธอเฮา อันหมวกกันน็อกเธอเด้ ลาวคือบ่เสื้อล่ะ เพิ่นว่า เธอลืม แฟนเอื้อยยังเอาอันมืออันมาจับหัวเพิ่น เออ แม่นความโต เฮาก็ลืมนี่เด้ เฮาลืม แต่ว่าเฮาเอามานำ แล้วว่าเฮาคุยกับหมู่ เฮาเลยสตาร์ทอันรถสกูตเตอร์ แล้วเฮาเริ่มมาเลย เฮาเลยบ่ได้คิดหาหมวกกันน็อกเนาะค่ะเนาะ มันพัดอยู่นำกระเป๋าก็โซ่เพิ่น บัดนี้ละ แล้วเพิ่นเลยเห็นสีหน้าตำรวจ สงสัยว่าน่ะเฮอดีบ่เฮอดี เบอร์เตอค่ะ เบอร์ที่จ่ายเงินเนี่ยค่ะ บัดนี้แฟนเอื้อยเลยบอกว่า เอ้า บ่เป็นเตอ เพิ่นบอกว่า ถ้าเธอต้องเฮอก็เขียนมาโลด ฉันจั่งจ่าย เพราะว่าอันมันเป็นการทำงานของเธอ เพิ่นก็เขียนเฮอเด้อค่ะ เพิ่นว่าอัน แฟนเอื้อยก็นึกว่าเพิ่นน่ะอะลุ่มอล่วยเนาะ บ่อะลุ่มอล่วยเด้อค่ะ แฟนเอื้อยก็บอกว่าเขียนมาโลด ฉันจั่งจ่าย ลาวว่า เพราะว่ามันเป็นความผิดของฉัน แล้วมันเป็นงานของเธอ ก็เลยได้จ่ายอัน 120 แต่ว่าเพิ่นสิมีบิลมาฮอดเฮือนค่ะ 120 แล้วก็เสียค่าอันนี้ค่ะ อันแต่ก็ค่าอันที่เพิ่นส่งมา แล้วก็ค่าที่ว่าเพิ่นเขียนนั่นเขียนนี้นะคะ 9 บาทก็เป็น 129 ยูโร กะเพิ่นละมาฮอดเฮือน เพิ่นเลยบอกว่า โอ้ย เฮาได้เบอร์สั่ง มันบอก เอื้อยก็ว่าเบอร์สั่งเต๊อะวะ หั่น โตเป็นเต๊อะวะ โตบ่ได้เสื้อหมวก <laughs> เอื้อยก็ว่าซี้ แม่นแบบว่า เฮาเอามาแล้วเฮาเสื้อนำกระเป๋าหิ้วออกมา เฮาคุยกับหมู่ แล้วเฮาก็เลยเอาหมวก บ่ได้ถือหมวกอันห้อยทางนั้นนี่ค่ะ ทางที่ว่าเฮาวางเท้านี่ค่ะ ก็เลยลืมค่ะ ตำรวจก็เลยตาม มันบอก ตามก็ เฮาก็นึกว่าเฮาบ่ได้ขี่ไว บัดนี้เฮาก็เลยหยุด เพิ่นก็เลยเฮออันเบอร์สั่งจ่ายเงินนั้น 120 บวกกับค่าที่ว่าเพิ่นส่งหั้นส่งนี้มานะคะ ค่าอันที่ว่าเพิ่นอันนั้นเนาะค่ะ administratie เนาะค่ะเนาะ ก็เลยบอกว่าก็เป็น 129 เหรียญ แต่ว่ายังบ่ได้เด้อค่ะ ตอนนี้เพิ่นยังจะส่งมาอีกที เธอเอื้อยก็ท่าอยู่ แฟนเอื้อยว่าเดี๋ยวมันก็มาเองดอก ก็เลยต้องนะจ่ายก็ 129 เหรียญ ก็ถือว่าแพงเนาะค่ะเนาะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยแม่นบ่คะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็แพงเด้อค่ะ ถ้าเงินขึ้นก็เท่าไหร่ก็บ่แม่นเกือบ 40 เนาะ ทั้งเอาก็ประมาณ 36 เนาะค่ะเนาะ มันสิขึ้นอยู่ มันสิขึ้นขึ้นลงอยู่ 33 ฮอด 38 40 นี่บ่ฮอดจักเทื่อแล้วค่ะ เพราะมันยาวนานมาแล้ว ก็ลองอันคูณกันค่ะ มันก็เสียดายเงินเนาะค่ะเนาะ ก็บ่เว้ากันดอก แต่ว่ามันเป็นกฎของทางนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ถ้าออกไปอันขี่สกูตเตอร์นี่ต้องบอกว่า เฮ้ย เธอเสื้อหมวกกันน็อกหรือยัง หัวแหละค่ะ แฟนเอื้อยกัน <laughs> อ่ะ เอื้อยก็เลยใส่อันเฮอฟังม่วนๆ เนาะค่ะเนาะ ต่างได้กินกาแฟคุยกันนำว่างั้นเถอะ กฎเพิ่นก็หลายอยู่ค่ะ ทางอันต่างประเทศทางเมืองเอื้อยนี่ แต่ว่ามันก็เป็นการที่ความปลอดภัยสำหรับประชาชน ประเทศอันนี้อยู่นี่มัน 18 ล้านคนเนาะค่ะเนาะ 18 นะ ยังบ่ฮอด 19 ล้านนะคะ 18 ล้านคน